ปลาแม่ไข่ย่างดีเบิ่งแหน่ยายมาสะอ่อนหลายแต่พี่น้อง ขาวตัวนี้ขาวพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดึงลืดลงไปเลยพี่น้องยายก็ดึงขึ้นมาแล้วเนาะ เฮ้ย นี่เด้อพี่น้องยายมาทุกเวรเลยเด้อได้ละเด้อป่าเด้อสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันกับยายอีกเลยเด้อยายมาติดอันยายมาทกป่า ให้พี่น้องมาชม ยายฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนทั้งผู้ไก่ผู้ไก่เด้อ
เอาปลดยาย
มาชมมาเบิ่งน้ำยายเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิหลุดยาย เดี๋ยวพี่น้องมองที่ยายทุก
ว้าย คัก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 พี่น้องเอ้ยดวกดวก
ตัวแรกเลยพี่น้อง
ตัวแรกแหกมัน
คุณยายใช้เหยื่อกุ้งนะคะในการตก
นี่เด้อพี่น้องเนี่ยกุ้งเด้อนี่ เบิ่งแหน่หมองทกคุณนะพี่น้อง ลำห้วยลำหอนหองลำคลองเด้อพี่น้อง โอ้ยมาลุ่นมาลุ่นน้ำยายเด้อมาลุ่นน้ำยายเด้อมื้อนี้เด้อ นี่ ดึงลึด
มาลุ้นไปนำกันอีกพี่น้อง
ยายสิได้บ่ เว้ย หิวเงียขนาดเลยยามมาเช้าพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
เอ้
เอาปลดยายปลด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 
ยคักอีหลีเด้คักอีหลีเด้พี่น้องคักอีหลีเด้มื้อนี้
หลุดกระไหลพี่น้อง
รุดหลายตัวแล้วพี่น้อง โอ้ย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  คักพี่น้องเอ้ย
อันนี้ได้ตัวที่สองเลยนี่พี่น้อง
เด้อพี่น้องแม่ไข่ย่างดี
เอาปลดยายปลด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 
แยกไปเด้อบัดนี้ โอ้ยพี่น้อง
พยานมันหลุด
มันนี่มันนี่มันสิปักมือยายไหมพี่น้อง เบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ ปากกาแม่ไข่เด้อพี่น้องตัวนี้เป็นตาแซ่บค่ะคือหยังนี่เด้อนี่ มาเด้อมาถวิดน้ำยายเด้อสุขุสุคนเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ปลดยาย
อยากกินปลากานั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันเก็บมือจังหน่อยพี่น้อง ขณะเอาเย็นอยู่ฟังกะเฮีย แม่พี่น้อง
อุ้ยตัวใหญ่ก็มือนั่นตัวนี้แม่
อือดิ้นดกๆอยู่สวบเบ็ดยายเลียนเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อุ้ยปากเด็กก็น่ากลัวหมดตัวพี่น้องเนาะยำดินเนาะ
อ่าทีดู มัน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 
มัน นี่พี่น้อง
ไปต้ม
อืม เอ้ย น่ะพี่น้องโอ้ นี่ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วลูกเห็นแล้วนี่
พี่น้อง
พี่ โอ้
เฮ้
ยไปเข่งพี่น้อง
ปาดไปเข่งแม่บอกไงพี่น้อง
โอ้
ระวังมันปักมือได้แม่
โอ้ย โอ้เจ็บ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 พี่น้องเอ้ย มาเก่งแท้
ป้าแต่ว่ามันกันนะแม่
นี่นะวิ่งขึ้นมา
อืม
น้ำพันยังหูอยู่เด้พี่น้องว่าป่าหยัง
เอ
เอาขึ้นมาจังหูว่าไปเข่ง
อ
ว้าย ปลาแม่ไข่ย่างดีเบิ่งแหน่ยายมาสะอ่อนหลายแท้พี่น้อง ขาวตัวนี้ขาวพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดึงลืดลงไปเลยพี่น้องยายก็ดึงขึ้นมาแล้วเนาะ เฮ้ย คักเลยพี่น้องคัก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  น้องเบิ่งแหน่แต่สะอ่อนน้ำยายบ่พี่น้องเบิ่งแหน่บักใหญ่เลยเด้อบัดนี้ปานปานนินพุ่นเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
ปลดเลยยายปลดปลด
ยายสะอ่อนหลายโอ้ย เร็วขึ้นมาบักสูงเลยเด้อพี่น้อง เนี่ย นี่ตำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยได้อีกแล้วปากกาเด้อพี่น้องปากกาเด้อยายมาสะอ่อนหลายแท้ พี่น้องเบิ่งแหน่ พี่นะ ปิ้งก็ตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
ปิ้งอบเกลือเนาะพี่น้อง
อ่าแม่นโอเค แล้วก็ตำบักหุ่งขึ้นเผ็ดๆโอ้ย นี่พี่น้อง ปากกาเด้อ